大家好ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขีดเขียนเรียนจีน วันนี้เป็นวันหยุดนี่นา ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ถ้าเราอยากจะถามว่าคุณอยู่ที่ไหนเป็นภาษาจีนจะถามว่ายังไงเอ่ย และถ้าเราจะตอบเราจะตอบกันว่ายังไงดีคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวหลอซูจะเป็นคนบอกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาเริ่มที่คำแรกกันก่อนนะคะ学校学校โรงเรียนฟ่านเตี้ยนฟ่านเตี้ยน ร้านอาหาร商店商店ร้านค้า医院医院โรงพยาบาล动物园动物园สวนสัตว์公园公园สวนสาธารณะ哪儿哪儿ที่ไหน去去ไป常常常常บ่อยๆ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว เรามาแต่งประโยคกันดีกว่าค่ะ我在学校我在学校ฉันอยู่ที่โรงเรียน คำว่าอยู่ในภาษาจีนคือคำว่า在ใช้บอกสถานที่ว่าอยู่ที่ไหน ตัวอย่างเช่น我在家我在家ฉันอยู่ที่บ้าน他在学校他在学校เขาอยู่ที่โรงเรียน มาดูคำตอบเชิงปฏิเสธกันดีกว่าค่ะ เช่น ฉันไม่ได้อยู่จุดๆๆจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我不在จุดๆๆ我不在จุดๆๆมาดูรูปประโยคกันดีกว่าค่ะ我不在学校我不在学校ฉันไม่อยู่ที่โรงเรียน他不在家他不在家เขาไม่อยู่ที่บ้าน คำว่าฉางฉางแปลว่าบ่อยๆ หรือเป็นประจำ ในภาษาจีนนั้นมักจะอยู่หน้าคำกริยา ในประโยคเพื่อบอกความถี่ของการกระทำ ตัวอย่างเช่น我常常去公园我常常去公园ฉันไปสวนสาธารณะบ่อยๆ他常常去商店他常常去商店เขาไปร้านค้าบ่อยๆ และถ้าเราจะถามว่าคุณอยู่ที่ไหนเป็นภาษาจีนจะถามได้ว่ายังไงคะ你在จุดๆๆมา你在จุดๆๆมาและถ้าจะถามโดยใส่สถานที่เข้าไปเราจะถามว่าอย่างไรดีคะคุณอยู่ที่โรงเรียนไหม你在学校吗你在学校吗คุณอยู่ที่โรงเรียนไหมหรืออีกคำถามคุณไปที่ไหนจะถามเป็นภาษาจีนได้ว่า你去哪儿你去哪儿และถ้าจะตอบเราจะตอบว่าอย่างไรดีคะ我去学校我去学校ฉันไปโรงเรียนพวกเรามาช่วยกันเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องกันค่ะ我在学校他在家。妈妈去饭店。老师在医院。哥哥常常去动物园。เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนจบไปแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันอาทิตย์ สำหรับวันนี้เราซื้อลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจเจียน